สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่ายกูโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ อาฆาตแรงชอบด่าว่าสาปแช่งคนอื่น จะได้รับผลกรรมอะไรบ้างท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้ไป เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการอาฆาตแรง ชอบด่าว่าสาปแช่งคนอื่น จะได้รับผลกรรมอะไร เกิดมาในชีวิตนี้นะครับหลายๆท่าน คงจะเคยพบเจอกับคนที่อาฆาตแรง ชอบด่าว่า ชอบสาปแช่งคนอื่นอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน คนในครอบครัว คนนอกรอบข้าง หรือในกลุ่มเพื่อนๆทั้งที่ทำงานและในห้องเรียนเป็นต้น ซึ่งเวลาที่บางคนนั้นโกรธหรือเกลียด หรือผิดหวังไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนาแล้ว ก็จะชอบด่าว่าชอบสาปแช่งคนอื่นต่างๆนานา และได้หลายท่าน ก็คงจะมีคำถามในใจ และเกิดความสงสัยว่า เราจะได้รับผลกรรมอะไร นอกจากที่ชอบด่าว่าหรือสาปแช่งเราบ้าง แล้วคนที่ชอบด่าว่า ชอบสาปแช่งคนอื่น เขาจะได้รับผลกรรมอะไร จากการกระทำของเขา และได้รับบาปกรรมมากน้อยเพียงใด เรื่องคำสาปแช่ง เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นข้อคิดให้กับทุกท่าน ในการดำเนินชีวิต เรามาดูกันว่าคนที่ชอบด่าชอบสาปแช่งคนอื่นนั้น เขาจะได้รับผลกรรมอะไรบ้าง ครั้งหนึ่งพญาธรรมิกราช ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้ทูลถามว่า คำด่าว่าและคำสาปแช่ง ของบุคคลอื่นนั้น จะส่งผลกับชีวิตของเราได้หรือไม่ และคนที่ชอบด่าว่า หรือสาปแช่งบุคคลอื่นนั้น เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้าง พระพุทธองค์ได้ทรงเมตตาแสดงธรรมไว้ดังนี้ การกระทำใดที่ไม่มีการกระทำนั้นย่อมไม่ควรทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การกระทำที่จะทำให้บุคคลอื่นนั้นเป็นทุกข์ เดือดร้อน เป็นกังวลใจ ไม่ควรทำอย่างยิ่ง และคำด่าคำสาปแช่ง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครปรารถนา ต้องการที่จะ อยากได้ยินได้ฟัง ข้องเกี่ยวหรือข้องแวะ ใครที่มักจะทำตนให้อยู่ในสิ่งไม่ดีเหล่านี้ คือพูดไม่ดี คิดไม่ดี และชอบสาปแช่งผู้อื่นนั้น บุคคลผู้นั้นเขาก็คิดผิด และทำผิด ด้วยการกระทำของเขาอยู่แล้ว ชีวิตของเขาก็จะถูกผูกมัด ด้วยคำสาปแช่ง คำด่า ผูกมัดด้วยกรรมที่ไม่ดีเหล่านั้นอยู่แล้ว ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง แต่บุคคลผู้ที่โดนสาปแช่ง โดนด่า โดนว่าคนนั้นคนนี้ จะมี ผลต่อเขามากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับ สภาวะจิตใจของเขาด้วย ว่าเขามีสภาพจิตใจ ที่รู้จักในการวางเฉย หรือไม่สนใจสิ่งอื่น ก็จะทำให้เขานั้นไม่ค่อยเป็นทุกข์ แต่ถ้าจิตใจของบุคคลผู้นั้นอ่อนแอ ไม่สามารถที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆได้ เขาก็จะเป็นทุกข์อย่างมาก คำสาปแช่งนั้นจะมีผลกับเขา มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่า บุคคลผู้นั้นได้กระทำผิดจริงหรือไม่ และการกระทำผิดของเขาเหล่านั้น เขามีเจตนามากน้อยแค่ไหน หรือว่า เขาไม่ได้เจตนาให้เป็นเช่นนั้น ความผิดพลาดของเขาเกิดจากอะไร ผลของกรรม ผลของคำด่า คำสาปแช่งนั้นก็จะอยู่ก่อเกิดแก่บุคคลผู้นั้น ตามเหตุและผลที่บุคคลผู้นั้นได้กระทำเอาไว้ ตามเหตุตามปัจจัย หลักหนักหรือเบาเป็นไปตามเหตุของมัน แต่จะมีผลกับเรา ผู้ที่โดนด่าโดนแช่ง มากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะจิตใจของเรา และเหตุผลต่างๆ คือความตั้งใจทำกับไม่ได้ตั้งใจทำ ความจำเป็นหรือไม่ได้ทำอะไรเลย จึงจะมีผลไปตามระดับนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้มีการตั้งใจที่จะทำอะไร ให้ล่วงเกินต่อบุคคลผู้อื่น คำด่าคำสาปแช่งเหล่านั้น ก็จะไม่มีผลอะไรต่อเราเลย แต่จะกลับไปหาบุคคล ผู้ที่ทำทั้งหมด และคนผู้นั้น เขาก็จะได้รับผลกรรมในการกระทำของเขาเอง ผลจากการที่เราเป็นคนเล่าร้อน เป็นคนที่มีความโกรธมาก อาฆาตแรง จนถึงขนาดสาปแช่งผู้อื่นนั้น กรรมเหล่านี้ย่อมส่งผลมาทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุข หากว่าเราชอบด่าชอบสาปแช่งผู้อื่น การกระทำไม่ดีอันนั้น ย่อมจะตีกลับมาหาเราเป็นแน่ ทางที่ดีเราจึงไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้น คำสาปแช่งของเรา อาจจะดูว่าทำไปแล้วสะใจ อาจจะดูว่าด่าไปแล้วแช่งไปแล้ว ทำให้เราได้ทำอะไร สักอย่างหนึ่งไปแล้ว ก็จะรู้สึกพอใจ แต่ในความเป็นจริงแล้วหากบุคคลผู้อื่น เขาไม่ได้ผิดอะไร คำสาปคำด่าคำแช่งเหล่านั้น ก็จะกลับมาอยู่ที่เราทั้งหมด ถ้าหากว่าเขาผิดครึ่งหนึ่งและเราเอง ก็ผิดอีกครึ่งหนึ่ง แต่เราใช้อารมณ์ความโกรธความอาฆาตจองเวร ในการสาปแช่งผู้อื่นนั้น เราก็จะได้รับผลของมัน มาครึ่งหนึ่ง ของคำสาปแช่งและยังมีกรรมจากการกระทำของเราด้วยคำพูด ยังจะส่งผลกลับมาให้เราได้รับมันอีกและถึงแม้ว่าผู้อื่น เขาจะทำผิดจริงๆเราก็ไม่ควรที่จะไปสาปแช่งผู้อื่น เพราะในความเป็นจริงแล้ว กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็จะเป็นของบุคคลผู้นั้น และเขาเอง ก็จะต้องชดใช้มันในสักวันหนึ่ง จึงไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องเอาตัวของเรา ไปผูกกรรมเพิ่มอีกด้วยการด่า ด้วยการสาปแช่งผู้อื่น เราควรมีสติและระลึกรู้ถึงกฎแห่งกรรมเสมอ เพราะในความเป็นจริง เราทุกคนจะอยู่ใต้อำนาจของการกระทำของตัวเอง ไม่ว่าเราจะทำดีหรือจะทำชั่ว บุคคลผู้อื่นเขาจะทำชั่วหรือทำดี ชีวิตของเขาก็อยู่ใต้กรรม ที่เขาได้ทำเอาไว้ เขาไม่มีทางที่จะหนีมันพ้นไปได้ แม้นเขาจะทำผิด ทำไม่ดีก็ตามเขาก็จะได้รับผลที่เขาทำเอง เราไม่ต้องไปด่าไปว่าเขา เราไม่ด่าเขาก็ทุกข์อยู่แล้วเพราะชีวิตของคนเรา ยังมีทุกข์อยู่ทุกวันยิ่งคนที่มักจะปล่อยตนเองให้ทำผิด ทำพลาดอยู่บ่อย ชีวิตของเขาก็เจอกับความทุกข์เอง เราไม่ต้องไปด่าไปแช่งไปว่าเขา เพราะการกระทำของเขาก็ทำให้เขาทุกข์อยู่แล้ว อย่าเอาตนเองไปแบกรับกรรมร่วมกับเขาด้วยคำด่าด้วยคำสาปแช่งจากปากเรา อย่าเอาตัวไปแบกกรรมครึ่งหนึ่งของเขามาจะทำให้ตนเป็นทุกข์มากขึ้น เพราะเขาจะทำหรือเพราะเขาจะต้องได้รับกรรมที่เขาทำเองเมื่อถึงเวลาส่วนตัวของเราควรพิจารณา ตรึกตรองอยู่ตลอดอยู่เสมอว่า ตอนเราตอนนี้เรามีความโกรธมากหรือไม่ ถ้าใครทำอะไรผิดพลาดที่ไหน และรู้สึกว่าผิดพลาดกับเรา เรายังรู้สึกโกรธ จนต้องว่าเขาหรือไม่ และจำเป็นต้องไปสาปแช่งเขาหรือไม่ เราลองตรวจดูสภาวะจิตของเราเองว่า เราแค่โกรธเฉยๆไม่ได้ด่าไม่ได้ว่า หรือ เรา ด่าว่าเฉยๆไม่ได้ แช่ง หรือเราชอบแช่งคนนั้นคนนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าเรายังเป็นคนที่ชอบแช่ง คนนั้นคนนี้แปลว่า จิตของเรานั้นผิดปกติอย่างรุนแรง เพราะมีแรงแห่งอาฆาต จองเวรอยู่ในนั้นด้วยไม่ใช่แค่เราโกรธธรรมดา เพราะฉะนั้นจงละโล ลดความโกรธนั้นเสีย ทำให้ความโกรธนั้น เบาบางลงถ้าเกิดว่าเรายังด่าทอว่าผู้อื่น ในขณะที่รู้สึกว่าไม่ถูกใจตนเองความโกรธของเราก็ยังรุนแรงอยู่ ให้พยายามขัดเกลาพยายามเช็ดดูตนเอง ให้ละเอียดแล้วเราจะได้เป็นคนดี จะได้เป็นคนที่ไม่ต้องไปปนเปื้อนแบกรับการกระทำของใครอีก เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นคนโดนสาปแช่ง หรือจะเป็นคนแช่งก็ตามล้วนแล้วแต่โดนโทษ โดนกรรมทั้งสิ้น ทางที่ดีนั้นเราอย่าไปทำอะไร ให้คนอื่นเดือดร้อนถึงขนาดต้องโดนสาปแช่ง เราอย่าไปปล่อยจิตใจให้โกรธเคืองอาฆาตแค้นรุนแรง ถึงขนาดต้องสาปแช่งผู้อื่น เพราะสิ่งทั้งหลาย ที่กล่าวมานี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งสิ้น จงดูตัวของเราเองว่าควรปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไขอย่างไร แล้วก็ไต่ตองดูพฤติกรรมของตนเองให้ดีว่าไปทำอะไรให้ใครเขาต้องเดือดร้อนถึงขนาดต้องสาปแช่งหรือไม่ การที่เราไม่ระมัดระวังตนเองทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทำให้ผู้อื่นนั้นเป็นทุกข์ใจ กระวนกระวายกรรมอันนั้นก็จะทำให้ ผู้อื่นเป็นทุกข์เช่นเดียวกันมันก็จะส่งผล มาทำให้เราเป็นทุกข์อีกฉะนั้น จงรู้จักกฎแห่งกรรมอย่างละเอียดว่าใครทำสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น จงปล่อยวางกับสิ่งที่ผู้อื่นทำจงดูแลตนเองให้มีขอบเขต ในการกระทำเพื่อตัวเรานั้นจะได้ไม่เป็นทุกข์อีกไม่ว่าเราจะอยู่ในกลุ่มคนไหน ในรูปแบบไหนก็ตามเราก็จะได้พบกับความพ้นทุกข์และพบกับความสุขที่แท้จริง ทีนี้หลายคนก็ชอบที่จะโดนสาปแช่งหรือว่าไปสาปแช่งผู้อื่น เรามาฟังในเรื่องของบทสวดขอขมากรรม ถอนคำสาปแช่งตัดเวรหยุดกรรม ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้ช่วยแชร์เรื่องของการขอขมากรรม บทสวดขอขมากรรมให้ว่า อุกาสะอัจจโยโนพันเต อัจจขมา ยะถาภาเล ยะถามูเล ยะถาอะกุสเลเยมะ ยังกะรัมหา เอวังพันเต อัจจโยโนปฏิคันหะทะ อายะติงสังวะ เร ยามะ คำแปล ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรม ที่ได้กระทำความผิดอกุศลเข้าสิงจิตใจกระทำผิด พูดผิดคิดผิดด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ สมมติสงฆ์พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดาครูบาอาจารย์ ผู้ที่มีพระคุณทุกท่าน ลบหลู่เทพทรงองค์เทพและองค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่พระธรณีพระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ พระเพิงพระพายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุในแสนโกฏจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละลายบาปไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ชอบเพ่งโทษแล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริงไปขยายให้คนอื่นเข้าใจผิด ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่า คนนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้คนนี้จะต้องเป็นอย่างโน้น ใจคิดคดทรยศหักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทั้งหลาย วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้า เคยติดสินบนไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียน พระองค์ใด ภูตผีปีศาจอสุรกายยักษ์มารเหล่าใด อธิสมานกายสัมภเวสีทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้นฟ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ท่านใด ได้แก้บนไปแล้วก็ดีหลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีเป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติเป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติจะนับประมาณมิได้ แม้ในชาติปัจจุบันนี้เป็นการไม่สมควร เสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำทั้งปวง ด้วยกายวาจาใจขอให้ท่านทุกรูปทุกนามทุกจิต ทุกวิญญาณทุกภพทุกภูมิโปรดงดโทษอโหสิกรรม ให้เป็นอภัยทานให้ขาดจากกันในชาตินี้เพื่อจะได้ไม่ติดภพติดชาติติดภพติดภูมิไปในชาติหน้าอีกต่อไป ข้าพเจ้าจักสำรวมระวังไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะอธิษฐานขอพรอย่างเดียว ลูกกราบขออาราธนา ขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์พระโพธิสัตว์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ทวยเทพทั้งหลาย ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน โปรดจงมาเป็นสักขีพยานให้ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุลของตัวเอง ขอถอนคำอธิษฐานที่ผิดและคำสาปแช่งทุกชนิด ด้วยจิตริษยา อาฆาตพยาบาทด้วยความโกรธ ความโลภ ความหลง จองล้างจองผลาญเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกาย วาจา ใจ มีอวิชชาตัณหาอุปทาน มานะทิฏฐิกิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ชอบอธิษฐานในสิ่งผิดๆและสาปแช่งด้วยความหลงผิด ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ ทีนี้เรามาฟังในเรื่องของคาถาตัดเวรตัดกรรม สวดคาถาตัดเวรตัดกรรมจากนี้ขอถอนทุกคำสาบานลดแรงอาฆาตพยาบาทโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี บทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรมตัดเวรตัดกรรมและการอธิษฐานจิตมีความเชื่อว่ามาจากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พระเกจิชื่อดังผู้ที่เป็นที่เคารพนับถือทั่วไป มาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน และนอกจากจริยวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาอาคาถาอาคม เมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุมงคล พระสมเด็จที่ท่านได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา ได้ถูกจัดเข้าในพระเครื่องเบญจภาคี หรือสุดยอดพระเครื่องวัตถุมงคล หนึ่งในห้าของประเทศไทย สำหรับคาถาการตัดเวรตัดกรรมของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีให้ว่า หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธพระธรรมพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์ พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้ที่มีพระคุณ ขอท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด หากข้าพเจ้ามีเจ้าของ ในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนกับคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศ สุขสรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณธนาสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มาลายสิ้น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิด สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ